ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาอาวชาว YouTube ที่เคารพรักยิ่งครับ พบกับผมเหมือนเก่าแล้วครับกับช่องคนสร้างงานมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งรถที่เก่าแล้วครับพี่น้องเป็นรถ ตัว Toyota นะครับเดี๋ยวผมกลับกล้องแป๊บหนึ่งครับ ครับเป็นรถตัว Toyota Tiger นะครับตัวนี้ น่าจะเป็นเครื่อง สามพัน นะครับเดี๋ยวพาเบิ่งรอบคันก่อนครับ รอบคันก็ลักษณะนี้นะครับแม็กตัวนี้ให้มาเป็นแม็ก ตัว ขอบสิบเจ็ดครับสอง สองห้าทับห้าศูนย์ อาร์ สิบเจ็ดนะครับเนาะ เป็นแม็ก หกการครับหกการ ข้างหลังนะครับ ข้างหลังลักษณะนี้นะครับ ราคาบ่แพงครับราคาบ่แพง นี่ครับเป็นแม็กไลเนอร์นะครับมีแม็กไลเนอร์มาให้นะครับเนาะ หูแม็กไลเนอร์ก็อยู่ครบทุกหูครับใส่ได้ทุกอันนะครับเนาะ ไปสำหรับมัด รถมัดล่าเวลาเอามอไซค์ขึ้นนะครับเนาะ หรือว่าเอาสิ่งของขึ้นก็ใส่มัดได้ roll bar ก็มาให้ตัวหนึ่งนะครับเป็น roll bar มาให้ตัวหนึ่ง กสีสันภายนอกก็ถือว่าโอเคนะครับเนาะ รถนะครับรถจอดอยู่ที่ จังหวัดชัยภูมินะครับอำเภอบำเหน็จณรงค์ เดี๋ยวผู้ใดสนใจนะครับผมก็ติดแตะ เบอร์โทรนะครับเจ้าของรถเพิ่นไว้นะครับเนาะให้พี่น้องโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเนาะ ส่งได้นะครับส่งได้คิด คิดค่าส่งตามระยะ ทางนะครับเนาะ สีสันรอบคันก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องมีอยู่ตำนี้ อยู่แก้มซ้ายนิดนึงครับเนี่ยตรงนี้ นิดนึงครับบ่มีปัญหาพี่น้องบ่มีปัญหากับการขับขี่นะครับเนาะ นี่ครับเบิ่งรอบคันเต็มๆนะพี่น้องเดี๋ยวผม ให้เบิ่งเต็มๆครับ นี่ครับ แอร์เย็นครับพี่น้องแอร์เย็นเครื่องดีครับตัวนี้ เครื่องดีครับ เบิ่งรอบคันนะพี่น้องเบิ่งรอบคันก่อน คัดซี่บ่ผุนะครับพี่น้องคัดซี่บ่ผุครับ มันคัดซี่แล้วมียางอะไรให้ ตัวข้างท้ายนะครับ ข้างท้ายติดตัวดึงไว้นะพี่น้องตัวลากนะครับเนาะตัวลากสำหรับพี่น้องที่เอาไปลากฟงลากฟางนะครับลากลากรถลากสเตอรี่นะครับเนาะไปแก่ฟงแก่ฟางนะครับเนาะ ตัวนี้ข้างหลังก็มี บุบเล็กน้อยครับแต่ว่า ถือว่าโอเคครับยังบ่เป็นอย่างบ่น่าเกลียดบ่น่าเกลียดพี่น้องก็ถือว่าใส่ได้เลยคัดซี่กับบ่ผุครับผมเบิ่งแล้วคัดซี่อย่างดีครับ นะครับคัดซี่ก็ถือว่าบ่ผุครับถือว่าบ่ผุ รถก็จอดอยู่ บ้านชวนครับบ้านชวนอำเภอบำเหน็จณรงค์ เดี๋ยวมาเบิ่งทางในพี่น้องเบิ่งทางในก่อนจังเบิ่งของเครื่องเนาะ อ่านี่ครับ ข้างในนะครับเนาะ ข้างในลักษณะข้างในเบาะ เบาะเป็นเบาะหนังครับยังยังบ่ขาดพี่น้องยังบ่ขาด เครื่องเสียงมีนะครับพี่น้องเครื่องเสียงมีครับ เครื่องเสียงมีครับพวงมาลัย power ครับตัวนี้ครับเครื่องเสียงมีแต่ว่าต้องเอาไปเช็คเอาพี่น้องเอาไปเช็คเอาบ่มั่นใจว่า มันฟังได้ดีปานใดนะครับเนาะ ก็เรือนไมล์นะครับเนาะเรือนไมล์ตัวนี้อยู่ที่ สามแสนครับสามแสนสี่หมื่นห้าพันนะครับเนาะถือว่าเรือนไมล์ถือว่าโอเคนะครับกับ กับรถราคากับรถเอ่ออายุปีการใช้งานประมาณนี้นะครับเนาะเป็นเกียร์ธรรมดาครับ อายุ เอ่อก็หลายปีแล้วพี่น้องแต่ว่า เรือนไมล์ก็ถือว่าโอเคนะครับเรือนไมล์ประมาณนี้แหละครับเพราะว่ารถใช้งานมาหลายปีเดียวถือว่าหน่อยนะครับเรือนไมล์ถือว่าหน่อยเลย แท็กซี่นี่แล่นปีเดียวก็เป็นล้านนะครับเรือนไมล์นะครับเนาะเดี๋ยวผมสิเปิดเอ่อ ห้องเครื่องให้เบิ่งนะครับเนาะเปิดห้องเครื่องให้เบิ่ง เปิดห้องเครื่องนะครับเนาะ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเบิ่งห้องเครื่องพี่น้อง นี่ครับห้องเครื่องประมาณนี้นะครับเนาะ ห้องเครื่องนิ่งๆเลยครับ นิ่งๆเลยน้ำมันพวกน้ำมันนี่ก็อยู่ในเกณฑ์ปกติครับ ขี่ทางไกลได้ครับขี่ทางไกลสบายครับความร้อนบ่มีนะครับเนาะความร้อนบ่มีรับประกันได้นะครับ สำหรับเอ่อ ตัวของ Toyota Tiger ตัวนี้นะครับเนาะ รอบเครื่องบ่ ซึมเล็กน้อยพี่น้องมีซึมเล็กน้อยก็ตามอายุการใช้งานครับแต่ว่าไม่ผลในการขับขี่แน่นอนครับ ยังนิ่งๆเลยครับห้องเครื่อง ราคานะครับเนาะมาบอกถึงราคาเลยที่นี่ ราคาตัวนี้มันเปิดไปอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพันบาทนะครับเนาะ แปดหมื่นห้าพันบาท ถ้าพี่น้องอยากได้นะครับเนาะอยากได้ก็ต่อรองนะครับโทรเข้ามาต่อรองพี่น้องต่อรองได้นะครับเนาะ ต่อรองได้บ่ต้องห่วงนะครับเนาะต่อรองได้เพราะว่ารถเขาเจ้า อยากขายแล้วพี่น้องอยากขายแล้วพี่น้องลองเข้ามาต่อมึงพี่น้องหรือโทรมาสอบถามมึง รถเอ่อ อายุการใช้งาน ประมาณนี้เนาะพี่น้องเอ่อต้อง มาขับมึงพี่น้องผมอยากให้พี่น้องเขามาขับมึง ให้มาทดลองขับมึงก่อนเนาะบ่แม่น จองเลยนะบ่แม่นมัดจำเลยให้พี่น้องมาทดลองขับระบบมันก่อนเนาะพี่น้องว่า ว่ามันใช้งานเป็นจั่งใดเนาะแต่ว่ารับประกันได้นะครับว่าเพราะว่า คนที่เขาเจ้าจับมานี่เขาเจ้ามีความรู้เรื่องรถพอสมควรนะครับเนาะ เขาเจ้ามีความรู้เรื่องรถพอสมควร หน้าเล่มมีครบนะครับเนาะนะครับหน้าเล่มมีครบครับ นะครับหน้าเล่มมีครบคู่มือมีครบครับ โอนได้เลยนะพี่น้องโอนได้เลยครับ เดี๋ยวสิเมืองภาษีให้ก่อนพี่น้องภาษีนะครับเนาะ ภาษีหกแปดครับพี่น้อง บ่ขาดครับภาษีบ่ขาดภาษีเต็มครับ เขามาเมืองรถได้นะครับที่ ตำบลบ้านชวนนะครับอำเภอบำเหน็จณรงค์จังหวัด ชัยภูมิ สำหรับพี่น้องที่สนใจจริงก็โทรสอบถามเบิ่งนะพี่น้องผมสิแนบเบอร์โทรไว้ในลิงก์ นะครับในลิงก์ในคอมเมนต์หรือว่า รับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าที่เอาหยังมาลงกันเบิ่งก็จังฝากกดติดตามไว้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายครับสวัสดีครับ